การกระทำใดๆ ที่เป็นบุญนั้น จะมีผลมาก อานิสงส์มาก ขึ้นอยู่กับสภาพของจิตเป็นสำคัญ ถ้ากระทำด้วยจิตที่ผ่องใส มีศรัทธา แรงกล้า มีปัญญา เข้าใจในพระธรรมคำสอนอย่างถูกต้อง การกระทำนั้นย่อมมีผลมาก อานิสงส์มาก ถ้าการกระทำใดทำไปโดยไม่รู้ ไม่เข้าใจ ไม่มีปัญญา ทำตามที่ผู้อื่นบอก การกระทำนั้นมีผลน้อย อานิสงส์น้อย แม้จะหล่อจะสร้างพระใหญ่โตสักเพียงใด ก็ไม่มีผลมาก เหมือนผู้ที่มีปัญญา การสร้างพระปฏิมา พระพุทธรูป มีประวัติมานานแล้วคือ ตั้งแต่หลังพระพุทธองค์ปรินิพพาน ล่วงลับไปประมาณสี่ห้าร้อยปี ก็เริ่มมีการสร้างขึ้น แต่สิ่งสำคัญในพระพุทธศาสนา ไม่ได้อยู่ที่รูปวัตถุ สิ่งที่สำคัญอยู่ที่พระธรรมคำสอน ถ้าขาดการศึกษา ขาดความรู้ ความเข้าใจ ขาดการประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน รูปวัตถุต่างๆ ก็ไม่มีความหมาย ศาสนาก็เสื่อมและอันตรธานไปในที่สุด อานิสงส์การสร้างพระพุทธรูป เมื่อได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์นั้น มีอานิสงส์หลากหลายมากมาย เกินกว่าที่พรรณนาให้จบสิ้น เช่น หนึ่ง ได้รูปสมบัติ หรือหล่อสวย คือทำให้เป็นรูปงาม ผิวพรรณวรรณะผ่องใส เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจของผู้ได้พบเห็น มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุยืนยาว ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน สอง ได้ทรัพย์สมบัติหรือความรวย ทำให้เกิดในตระกูลที่สูงส่ง ทำธุรกิจการงานใดก็ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม สาม ได้คุณสมบัติหรือความฉลาด ทำให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด รู้แจ้งในคำสอนของครูอาจารย์ เรียนเร็ว บรรลุเร็ว เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม นอกจากนี้ยังทำให้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ มีกำลังใจสูงส่งและมีอานุภาพ ที่เกิดจากอำนาจพระพุทธคุณแผ่คุ้มครอง ป้องกันภัยร้ายอันตรายต่างๆนานา สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ทำให้เป็นผู้มีชัยชนะตลอดกาล เป็นที่เคารพกราบไหว้ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เป็นผู้มีจิตใจไม่ตกไปในอกุศลธรรม ไปในการปฏิบัติธรรมเข้าถึงพระธรรมได้โดยง่าย ที่สุดของความหล่อความสวยคือได้ลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน สามสิบสอง ประการ ที่สุดของความรวยคือได้มหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง และที่สุดของความฉลาดคือเป็นผู้รู้แจ้งในศาสตร์ทั้งปวง